สวัสดียามเช้าๆ ที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรครับ ถนน วิภาวดีรังสิตครับ ต้นไทรนะครับไทรพิมาย ตระกูลเดียวกันนะครับ ที่ สถาบันแห่งนี้นะครับ รากอากาศนะครับ รากอากาศนะครับ รากอากาศนะครับเขาจะมา ถึงดินนะครับ แล้วเขาก็จะแตกต้นใหม่เห็นไหมครับ เป็นรากค้ำยัน รากค้ำยันนะครับ ไทรพิมายนี่เป็นนักฆ่าผู้เลือดเย็นนะครับ เนื่องจาก ถ้ากิ่งก้านของเขาไปถึงต้นไม้ใดนะครับเขาก็จะดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้เหล่านั้นนะครับ ต้นไม้เหล่านั้นก็จะตายนะครับ แต่เขาก็จะให้ความเป็นร่มเงานะครับร่มเงานะครับ นกมามากมายครับ นกมาอยู่มากมายนะครับ เพราะลูกไทรก็เป็นอาหารของนกนะครับ ของกานะครับ ไทรพิมายครับ วันนี้รายงานจาก วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรครับ สวัสดีครับ